ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์Electronic เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกนะครับผมวันนี้ก็ จะพามาชมนะครับสินค้าเข้านะครับผมมีอะไรกันบ้างนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกจังหวัด เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชาและ เอฟ ซี อ่าต่างประเทศนะครับผมวันนี้จะพามาชมสินค้านะครับผมก่อนจะเข้ามารับชมนะครับผมร้านผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมเผื่อร้านอื่นเก็บปลายทางก็ซื้อกับร้าน อ่าเจ้าที่เขาเก็บปลายทางเนาะอาจารย์นั่นแหละครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับตอนนี้ นี่ครับ ดอกสิบสองนิ้วดอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมแจ้งลูกค้านะครับดอกเดิมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบทีละดอกทีละดอกเลยนะครับว่าเดิมหรือไม่เดิม นะครับให้ดูกันเลย ครับ อ่ะนี่ครับ โอเค ครับผม นี่ครับเดิมทุกดอกนะครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดดอกนะครับพี่น้องนะครับมีอยู่สิบเอ็ดดอกเด้อนะครับเดี๋ยวจะ งุมให้ดูนะครับว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรเนาะ เดี๋ยวจะงุมให้ดูนะครับผม อ่า อ่านี่ครับ ดอกสิบสองนิ้วดอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับสิบเอ็ดดอกนะครับ ก็ มีอยู่สิบเอ็ดดอกแค่นั้นนะครับผมราคาแสบดาคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ขายดอกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทเด้อท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับผมดอกสิบสองนิ้วนะครับผม โครงปั๊มนะครับตัวนี้เป็นโครงปั๊มนะครับ ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะอาจารย์นะครับผม ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทดอกสิบสองนิ้วเด้อพี่น้องนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกสิบแปดนิ้วนะครับผมนี่ครับ ดอกสิบแปดนิ้วอบอ้อมนะครับผมเจ็ด อา กี่วัตต์เนี่ย หนึ่งพัน วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับผมมีอยู่สองดอกนะครับ นี่ครับนะดูด้านหน้ากันครับจะได้เห็นกันเป็นพร้อมๆกันนะครับ นี่ด้านหน้า นี่ครับ อ่ะ อันนี้หมวกเขาแกะออกนะครับผมแต่เป็นดอกเดิมพี่น้อง นะครับขายกันถูกๆกันไปพี่น้องเอ้ยแบ่งปันกันเนาะช่วงนี้นะครับท่านไหนที่หา ดอกลำโพงสิบแปดนิ้วอยู่นะครับผม ตัวนี้ดอกละ ดอกละเจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทฟังไม่ผิดนะอาจารย์เจ็ดร้อยบาทนะครับผม ดอกสิบแปดนิ้วโครงปั๊มนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ที่แปดโอห์ม นะครับอันนี้ให้ดูกัน เห็นเห็นเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมนี่ แล้วก็ ดอกสิบห้านิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกสิบห้านิ้วด้วยพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม นี่ครับ อ่ะยังไงนะให้ดูทุกทุกตัวนะครับเดี๋ยวให้ดู ดูตูดมันก่อนเนาะนะครับ นี่ครับ ตูดมันประมาณนี้เด้อพี่น้องนะครับผม นี่ครับ อ่ะ ไม่มีทางที่จะเดินแล้วครับดอกลำโพงเยอะมากครับผม อ่ะ นี่ครับ ก็ดอกมีประมาณนี้นะครับผมอ่า ดอกสิบห้านิ้วนะครับมันก็ตามสภาพเนาะอาจารย์นะครับผม นี่ครับโดนโดนเจาะนะครับอันนี้ก็ซ่อมมาแล้วนะครับนี่โดนเจาะ โดนเจาะอยู่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า โดนเจาะห้าดอกใช่ไหมสองสี่ห้าห้าดอก นะครับโดนเจาะมาห้าดอกนะครับผมนะครับ ก็ ขายราคาแสบดากครับพี่น้องนะครับผม ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกละสองร้อยห้าสิบบาทก็ มีเบียดบ้างนะครับอันนี้เบียดบ้างนะครับแจ้งลูกค้าเลยนะครับก็ ขายราคา ราคานี้เลยนะอาจารย์นะครับก็เอาไปทำเนาะเผื่อเผื่อมี เอฟ ซี อาจารย์มีเป็นช่างอยู่แล้วนะครับผมก็ เอาไป modify เอาใหม่นะครับผมเอาหมดรถได้นะครับตัวนี้นะครับผม เอาหมดรถได้นะครับดอกลำโพงนะครับผม ดอกละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านไหนที่หาอยู่พี่น้อง นะครับผมดอกละสองร้อยห้าสิบบาทเด้อนั่นแหละครับผม แล้วก็ power ตัวนี้ที่เข้ามานะครับ เอาไปขับสิบสองข้างละสองนะครับตัวนี้นะครับ ข้างละสองเด้อพี่น้องนะครับผม ตัวนี้ขับสิบ สิบสองข้างละสองดอกสบายๆนะครับผมไปขับมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทฟังไม่ผิดนะอาจารย์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ส่วน power ตัวนี้นะครับ My เอ็น พี อ่า ซี เอ สามพันสองร้อย สายช่างด้วยพี่น้องนะครับผม ไม่ดังข้างหนึ่งนะครับผม อ่าเอาไปเช็คเอานะครับตัวนี้นะครับผม ก็ ขายตามสภาพกันแล้วกันอาจารย์นะครับท่านท่านไหนที่หาอยู่นะครับ สี่พัน บาทนะครับผม สี่พัน บาทนะครับ ราคานี้เลยนะครับผมขับสิบแปดได้ข้างละสองคงหล่อนะครับ เอาไปเอาไปเช็คเอานะครับผมผมหมดปัญญาแล้วนะครับก็อ่าเผื่อจะมีช่างไหนเก่งๆกว่าผมอีกนะครับ ตัวนี้นะครับผม สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับท่านไหนที่หาอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผม อ่ะเดี๋ยวพามาดู นี่ครับ พามาดู mix auto นะครับ ช่องนี้ดังบ้างไม่ดังบ้างนะครับเจ็ดกับแปดนะครับ ลูกค้าแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ตามลูกค้า ชี้แจงไว้นะครับ แล้วก็นอกนั้นดังปกตินะครับ mix auto ตัวนี้นะครับผม เอฟเฟกต์หวานๆครับตัวนี้นะครับผม เอฟเฟกต์หวานๆนะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับ mix auto นะครับ สวยๆนะครับผม อันนี้โดนน้ำเหนียวนะครับ มันเป็น มันเช็ดไม่ออกนะครับ นี่ครับ ยังฝืดๆอยู่เลยนะครับ อาจารย์นะครับ นี่ครับฝืดๆอยู่เลยนะครับ สองพันสองร้อย บาทเด้อนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ส่วนตัวนี้ครับเป็น cross ของ Pro Eurotech ตัวนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับผม วันนั้นอาจารย์อยู่ปราสาทมาเอาไปสองตัวเลย ขอบคุณมากๆนะครับ อาจารย์ แต่วันนี้มันมาอีกแล้วนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้มาอีกแล้วเด้อนะครับท่านไหนที่หา cross เสียงดีๆนะครับ ยกตัวนี้ให้เขาเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับผม ปล่อยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ cross สองทางสามทางได้หมดนะครับ เอาไปใช้เลยนะครับผม แล้วก็มี อี คิว นะครับผม อี คิว หน้าเขียวนะครับ นี่ครับ อี คิว หน้าเขียวของ บี เอส เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ บี เอส เอส ตัวนี้เสียงดีนะครับผมนะครับ เสียงดีมากตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่เคยใช้แล้วจะรู้ว่าน้ำเสียงเขาดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเด้อพี่น้องนะครับ นี่ด้านหลังครับ ตัวนี้ด้านหลังด้วยครับ นี่ครับด้านหลังสวยๆนะครับ ตัวนี้สวยๆ อันนี้ก็ด้านบนจะเป็น sub bass นะครับ เห็น เอฟ ซี พม่าถามหาอยู่นะครับ มีมาแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับผม อ่า My Modify นะครับ ตัวนี้ Modify นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม อันนี้ปี cross ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเด้อพี่น้องนะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับ มี Echo ให้พร้อมนะครับผม Echo ปรับเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ วิธีต่ออ่าจะแจ้งลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เป็นแจ็คอย่างนี้เลยนะครับ ให้เราเสียบนะครับ ก็ อ่าการใช้งานนะครับผม เนี่ยเสียบเข้านะครับ เสียบเข้า ส่วนตัวนี้จะเป็น กลางแหลมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น sub bass เลยนะครับ แล้วก็หมุนปรับเบสเอาด้วยพี่น้องนะครับ ดูแต่ตัวนี้ก็ เสียงดีนะครับ เนี่ยหัวเสียบแบบนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผม ดอก พี อาร์ Pro สิบห้า นะครับ อันนี้ดอกสวยๆนะครับ นางฟ้า นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ดอกละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกพี่น้องนะครับ มีทั้งหมดสี่ดอกเด้อครับ แล้วก็มี พี อาร์ Pro สิบสอง นิ้วโครงหล่อนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับ Spider อะไรสวยๆหมดเลยนะครับ ตัวนี้ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับผมดอกละ หนึ่งพัน บาท ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็จวดจัดเลยครับพี่น้องนะผมขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ติดตามร้านเล็กๆด้วยนะครับผมก็ขอบกราบพระคุณอย่างสูงนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางกันแล้วกันครับร้านลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์อยู่อำเภอสตึกนะครับเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด นะครับผมคลิปนี้ก็เอามาให้อาจารย์ได้ดูประมาณนี้ครับก็ฝากติดตามร้านเล็กด้วยด้วยครับผมพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ